กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของรายการ True Insider นะครับคุณผู้ชมครับ เมื่อวานนี้นะฮะผ่านไปแล้วกับการประกาศผลรางวัลลูกโลกทองคำนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมจะไม่ได้พูดคุยกับคุณผู้ชมในเรื่องของว่าใครได้รับรางวัลในสาขาไหนนะครับ จะพาคุณผู้ชมย้อนรอยกลับไปครับสู่จุดเริ่มต้นตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบสอง ปีของเวทีนี้นะครับว่าเขามีความเป็นมายังไง เชิญขยายพร้อมๆกันเลยครับ
ถ้าจะให้พูดถึงงานประกาศรางวัลผลงานภาพยนตร์และโทรทัศน์ที่มีชื่อเสียงระดับโลกและมีผู้ชมติดตามชมอย่างมากมายเชื่อแน่นอนเลยว่าทุกคนจะต้องนึกถึงงานประกาศรางวัลลูกโลกทองคำเป็นอันดับต้นๆอย่างแน่นอนค่ะโดยงานประกาศรางวัลลูกโลกทองคำได้ถูกจัดอันดับว่าเป็นรายการแจกรางวัลที่มีผู้ชมทั่วโลกติดตามชมมากที่สุดเป็นอันดับสามเป็นรองเพียงแค่งานประกาศรางวัลออสการ์และแกรมมี่อวอร์ดเท่านั้นค่ะล่าสุดก็ผ่านไปอย่างสดๆร้อนๆสำหรับงานประกาศรางวัลลูกโลกทองคำครั้งที่เจ็ดสิบสองที่เพิ่งจะประกาศผลงานรางวัลออกมาให้แฟนๆได้ทราบกันเมื่อช่วงเช้าตรู่วันนี้โดยภาพยนตร์ที่ถือว่าเป็นพระเอกของงานก็คือภาพยนตร์ดราม่าที่ใช้เวลาในการถ่ายทำนานถึงสิบสองปีอย่าง Boyhood ที่สามารถคว้ารางวัลได้มากที่สุดสามรางวัลคือภาพยนตร์ดราม่ายอดเยี่ยมผู้กำกับยอดเยี่ยมและนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมส่วนพระรองของงานก็เป็นของภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่ตลกร้ายขวัญใจนักวิจารณ์ Birdman ที่คว้ามาได้สองรางวัลคือนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมสาขาดราม่าและบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยมค่ะ งานประกาศรางวัลลูกโลกทองคำหรือว่า Golden Globe Awards ก่อตั้งขึ้นโดยสมาคมผู้สื่อข่าวต่างประเทศประจำฮอลลีวูดและจัดงานประกาศรางวัลครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ที่สตูดิโอของค่ายหนังยักษ์ใหญ่อย่าง twentieth Century Fox หลังจากนั้นก็มีการเปลี่ยนสถานที่จัดงานไปเรื่อยๆในปีอื่นๆค่ะตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมาอาทิเช่นโรงแรมเบเวอร์ลี่ฮิลล์โรงแรมฮอลลีวูดรูสเวลล์และฮอลลีวูดนิกเกอร์โบรเกอร์คลับโดยในปีแรกที่มีงานประกาศรางวัลลูกโลกทองคำนี้ยังไม่ได้มีการถ่ายทอดสดงานประกาศรางวัลแต่อย่างใดผลปรากฏว่า The Song of Bernadette คว้ารางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมมาครองได้ส่วนรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมตกเป็นของ Paul Lukas จากภาพยนตร์ Watch on the Lights และคนที่ได้รับรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมก็คือ Jennifer Jones จากภาพยนตร์ The Song of Bernadette ค่ะโดยงานลูกโลกทองคำได้ถ่ายทอดสดงานประกาศรางวัลครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด เป็นการถ่ายทอดสดให้ชมภายในเมืองลอสแองเจลิสเท่านั้นจนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ถึงได้มีการถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศเป็นครั้งแรกค่ะและภาพยนตร์ที่มีรายชื่อเข้าชิงรางวัลลูกโลกทองคำมากที่สุดในประวัติศาสตร์ก็คือภาพยนตร์เรื่อง Nashville ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ที่มีรายชื่อเข้าชิงทั้งหมด เก้า รางวัลแต่กลับพลาดท่าคว้ามาได้เพียงรางวัลเดียวเท่านั้นก็คือเพลงประกอบภาพยนตร์ยอดเยี่ยมจากเพลง I'm Easy ค่ะ และมาดูกันที่ภาพยนตร์ที่สามารถคว้ารางวัลลูกโลกทองคำมาครองได้มากที่สุด มีทั้งหมด ห้า เรื่องด้วยกันก็คือ
In love
ด็อกเตอร์ชิวาโก ในปี หนึ่ง พันเก้าร้อยหกสิบห้า
with life. This is Doctor Zhivago,
Love Story ในปี
winner.
หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ Godfather ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง One Flew Over the Cuckoo's Nest ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า
Do you think it might be possible to turn that music down?
และ Star is Born ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ทั้งหมดสามารถคว้ารางวัลมานอนกอดเท่ากันได้คือ ห้า รางวัลนั่นเองค่ะ ทางด้านนักแสดงที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลลูกโลกทองคำมากที่สุดในโลกก็คือ มาเรีย สตรีป นักแสดงสาวมากฝีมือชาวอเมริกันที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดคนหนึ่งในวงการบันเทิงฮอลลีวูดค่ะ เธอมีรายชื่อเข้าชิงมากถึง ยี่สิบห้า รางวัล และเธอยังสามารถคว้ารางวัลมานอนกอดเล่นที่บ้านได้มากที่สุดเช่นเดียวกันค่ะ โดยเธอได้รับรางวัลมากถึง แปด รางวัล ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ มาเรีย สตรีป ยังเป็นนักแสดงที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงต่อเนื่องนานที่สุด สี่ ปีติดต่อกันค่ะ
และนั่นก็คือความเป็นมานะฮะของตำนานเวทีลูกโลกทองคำนะครับจะว่าไปแล้วเนี่ยการได้รับการนำชื่อขึ้นเสนอเพื่อชิงรางวัลเนี่ยก็ถือว่าเป็นเกียรติประวัติอันสูงสุดของคนที่มีอาชีพเป็นนักแสดงแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคว้ารางวัลมาได้สำเร็จแล้วก็ต้องเรียกว่าซูเปอร์ฟินเลยแหละครับแล้วก็เรียกว่าได้เป็นรางวัลการันตีว่าคุณเดินมาถึงแล้วแล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างแท้จริงนะครับ